สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมา ใส่ลอบนะครับพี่น้องมาใส่ลอบนี่ครับผม นี่เอาลอบมาหาหลังก็ที่มาใส่ไม้ ไม้หนองหิมปลานะครับผมน้ำมันลดลงหลายแล้วผม ผมว่ามันปลามันเริ่มสิแล่น หาหม่องหมุนหม่องส้นแล้วครับพี่น้องก็ น้ำยังบ่ไหลเนาะ ก็คิดว่าเอามาลองมึงจะหาหลังนะครับ มาใส่ลองเบิงลอบ ก็สิมีปลาอยู่นะครับพี่น้องก็อาจสิบ่หลายฟังจาก ฟังจากเสียงมันแล้ว <laughs> น้องก็บ่ใหญ่เนาะก็ถือโอกาสว่า น้ำมันหน่อยนะอยากมาดักลองเบิงว่ามันสิได้บ่ได้นะครับพี่น้องก็ สิได้ให้พี่น้องเบิงนำกันว่าไม้นี่ สิมีปลาหยังสิได้ปลาหยังบ่นะครับพี่น้องก็เอา ก็บรรยากาศหิมปลาครับพี่น้องอากาศก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงครับพี่น้องสี่โมงสี่โมงแลงสี่โมงแลงก็อากาศก็ยังสิร้อนๆอยู่ ไปครับผมไป ใส่ลอบนำกันครับผม ไปครับ อืมก็เป็นตะปลาเลียนนะ ใส่จักหลังกันนะ อ่ารอบห้องสิคือบ่ โอ้ ปล่อยครับ ข้องปลาเลียน ขว้างนี่กันนะพี่น้อง พอดีเลย <laughs> ขว้างคนเที่ยวขว้างกล้วย เอาแต่ว่าปลาเป็นตะเลียนนะครับพี่น้องขว้างแบบนี้ เอาสิใส่ไปเลย หาแนวมาปกครับเนี่ย ใส่ยากยังน้อยนะครับพี่น้องสิบู บูอยู่ในผือ เอา เรียบร้อยครับ ขว้างเป็นตะเลียนนะพี่น้อง นี่ เห็นบัวครับ มันสิเลียนมาแต่ฝุ่น บัดบัว เหมือนกันนะพี่น้องมันสิคือบ่ <laughs> สิคือบ่นะ อ่ะอึ๊บ นี่ นี่ครับผม เรียบร้อยอีกหลังหนึ่งครับพี่น้องนี่ ใส่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมใส่ ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจัง ถามมาลุ้นกันครับจัก สองมือครับพี่น้องจังมาเบิ่งเทื่อหนึ่ง อาจจะเป็นจังไดเนาะ พาพี่น้องดักลอบในหมายหนองหิมปลาครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี รอบเช้าผ่านไปสองมือนะครับพี่น้องหลังจากใส่รอบไว้ ไปครับไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันว่า สิมีโตบ่นะครับผมไม้นี่ ไม้นี่จะมีโตบ่ ยังเรียน เงียบแต่ละ เงียบแท้ โอ้ย มันมีแต่ปลากระเดือด ไปครับผมเบื้องหลังต่อไป เบื้องหลังต่อไปครับผม ผมมีกับสิได้ ง่ายได้พี่น้อง ลองเบิ่งนะครับผมว่าไม้ใดมัน ปลาเข่าดีบ่เข่าบ่ดี นี่ นี่แต่บอกหอยครับ <laughs> โอ้หลังนี้ปลาเข่าบ่ดี ไปครับผมเบิ่งหลังต่อไป เอ้ยหลังนี้ โอ้ พี่น้อง สวยสวยสิพี่น้องมึงเด้อ หลังเขามาสองครับผม นี่ครับ สองตัว ตัวหน่อยกับตัวใหญ่ เอา ในการอยู่ครับผม นี่ สองเนาะ เอาแล้วครับผม ไปครับผมเบื้องหลังต่อไป เอ้ย แต่ว่าป่าส่งบัวหลายนะครับพี่น้อง มดสวบบัวต่ำเนี่ยโอ้ หลังนี้ หลังนี้คือ <laughs> หมกหอยเต็มปากทางเลย โอ้ย นี่นี่ นี่แต่บอกหอยพี่น้อง เออ ย่านบ่คืออยู่พี่น้องผมอาจสิต้อง ย้ายออกครับผมเบิ่งแล้วบ่คันบักหอยหลายแนวนี่มันอัดหู ง่า ง่าเบิดนะครับ เอา ใส่เบ็ดก็บ่ได้นะครับผมไม้ปลาปลาสิบ่หลายปานใด แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งคู่หมายเลย จังหู้ จังหูจังหู โอ้ เปลี่ยนแต่ เรียนเขามาครับพี่น้องคว้างนี่ก็ได้ในคว้างมัน เออ คุณน่ะ โอ้ย เอาโง่คือดอกพี่น้อง สิได้เก็บตัวนี้จะบอกหอย เต็มอัดยัด <laughs> ก็สิกู้ไปใส่หมองไม่ล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้ว รอบ รอบเพิ่นใส่เพิ่นน้ำพุ่นพี่น้องเห็นไหม มีเพิ่นเข้าเจ้าก็ใส่กันเข้าเจ้าใส่รอบ ตัวใหญ่ ไปครับผม ไป เพิ่งผลงานกัน นี่ครับพี่น้องผลงาน เออในตัวโตไข่อยู่ครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่ตัว ตัวหนึ่งมันหน่อยนะครับพี่น้องมันหน่อยเนี่ยผมสิปล่อย ปล่อยซะเนาะพี่น้องมันหน่อยโพดนี่ มันบ่ใหญ่เห็นไปซะ เอาไปซะ นี่ลีลาลีลาลีลา ลีลา เดี๋ยวเสียวไปใส่ไม้ใหม่พี่น้อง <laughs> บ่คือหรอก ไม้นี่ นี่แหละครับผมได้มาตัวหนึ่ง <laughs> สีเหลือ สีเหลือมีแต่บักหอยครับพี่น้องหอยเต็มเลยนี่หอยทั้งนั้นเลย กะเฮากะ เดี๋ยวคือจะเทออกแล้วครับผมบ่เอาบักหอย จะแม่นมันบ่อึดครับบักหอย <laughs> ครับผมนี่แหละครับผมกะพาพี่น้องมาดักลอบหมายหนองหินปลานะครับพี่น้องหลังจากน้ำมันแห้งลงแล้วก็โอ้ บ่คือปานใดปลาบ่ค่อยหลายเนาะ ปลาก็โต โตบ่ใหญ่ปานใดก็แต่ว่าก็ไข่อยู่ตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็ตัวนี้น้อยประมาณนั้นแหละคือทั้งเทื่อมันก็อาจจะหลอดรอบ <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังก็ทารุ่นทาเบิ่งครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ